คันแม่นบ่จ้างสิบ่ได้แล้วฮอดนาพู้นล่ะ สิพากันดำมื้อละเคิ่งไฮ่สองผัวเมีย โอ้ย สบายดีรอบสอง สองอ้ายน้องเพิ่นลงมาหลกกล้า บ่หลกนำแหละพี่น้องเอ้ย เจ็บแล้วบัดนี้ เจ็บท้องแล้ว สงสัยเป็นนำเตะกล้าแน่ๆเลย สิได้อยู่บ่ 100 สองคนเผื่อมื้อแลง <laughs> รอบค่ำว่าสิบ่ได้ <laughs> รอบมื้อเช้านี่มันคือจั่งว่าอันนั้นอยู่ กล้าน่ะหลกแบบง่าย แต่ว่าหญ้าพี่น้อง แต่ว่าสั่นน่ะออกอยู่ ได้จักมัดละเฮ้ย
เอาเด็กน้อยนะ เอาเด็กน้อยลงมา สบายดีพี่น้อง
เจ็บข้างเตะกล้านี่ ข้างนี้ ข้างนี้
ไปทางเด็กน้อยลงมาเบิด
คันเจ็บแล้วบ่อยากเฮ็ดแล้วได้พี่น้องเอ้ย คันเฮ็ดแล้วมันสิหนัก เจ็บแล้วไคแน่ หยุดไปแล้วมันก็เซา ของแนวบ่ได้หยุดเนาะ นาตัวเองผัดบ่ได้เฮ็ด แบบไปซ่อยอ้ายน้องบ่ได้ขาด บางเทื่อก็บ่ามื้อไป บางเทื่อก็ไปคู่มื้อ โอ้ย ฝนตกหากฮ้อนพี่น้อง ตอนนี้ก็หยิบๆอยู่ ขึ้นมาทางเทิงก็สิบ่มีหญ้าปานใด ล้าวเอาโลดเฮ้ย แล้วก็สั่นออก ตะกี้ข่อยเล็มเทื่อละเส้น แล้วพอล้าวไปแล้วไปสั่นออกก็คือว่าออกอยู่ มื้อใดก่อสิดำนาน่ะ ฮะ บ่แล้วปักกงแหะมื้อใดซะ ปักวันหยัง วันพุธ เออ ปักแล้วดำมื้อใดก็ดำแล้วเนาะ คันมาหลกอีกมื้ออื่นก็เบิดดอก บ่เบิดก็ยังน้อย ห้วย เตะมาทางตีติล่ะ เอิ้นกระถินกับปุกกี้มาหลกนำติ ฝนก็หยุดแล้วพี่น้อง แต่ว่าฮ้อน หยุดแต่ว่ายังรินแยะๆอยู่ แต่อากาศฮ้อน ไผว่าเปิดเพลงวะ
แล้วเลยบ่เฮ็ด
บ่แล้วก็ยังน้อยเขามื้อนี้นะ
สิเบิดกะบ่
ได้ยินว่าไปเอากะอยู่หน้าพ่อใหญ่พาย100กว่ามัดวาน ไปลกเอา ไปลกเอา เอ็ง มัดเพิ่นหั่นนะ พอเด้ออาเอ้ยจังได้ร้อย ของข่อยมีแต่มัดต้นๆ <laughs>
คือเทิงๆ มันจังบ่
นี่อาเอ้ย เขตนี่ขึ้นมานี่ นี่ ทางนั้นบ่เพิ่มลกนี่ เขตนี่ขึ้นมานี่ ลกเอาเขตนี่ขึ้นมา บ่ค่อยมีหญ้าปานใด เขตนี่นะ ขึ้นมานี่ โอ้ย กินข้าวกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย รสมันรสบ่ดีติ อยากกินหมูปิ้นเด้เนาะ คือสิแซ่บ ปิ้นเป็นโตหั้นนะ ขอดีแท็กมัดกะพี่น้อง
โอ้ย มัดจะมาอยู่
ลกเองมัดเอง
18 19 ปีแล้ว
แม่นติ แม่นติเฮ้ย อ่ะ ลก
บ่เฮ็ดบ่ได้กินดอกอันนี้ ถ้าปีใดบ่ให้ผัวเฮ็ดเลยแม่นบ่ได้กินนะ
อ้าว บ่เฮ็ดปะสินั่งตีหำอยู่บ่ หมอนี่ เออ ตัวบ่เฮ็ดไผบัดสิเฮ็ด หมอนี่ ทั้งหญ้าทั้งกะน้อย
แก่เมือมื้อนี้เลยบ่
เออ มันบ่ค่ำแก่เมือแล้ว
คันบ่ค่ำแก่เมือ มันค่ำก็มื้ออื่นเจ้าก็มาส่งแต่เช้า
มันค่ำ มื้ออื่นเอามาส่ง
ค่ำแล้วก็เอาเมือเลยแล้ว กะว่าสิเอาเมือแล้วก็เอาเมือแต่เว็น 5 โมงแล้วเอาเมือ
คนกดรถไถมาเลยแล้วเนี่ย
ผมมันเหลือก็มันหมดจึงลงมาเอาอีก
ว่า
ใส่
ตัว ลงไว้หลายผัด
ตัวในไฮ่นะ
คนดำ
ลกเวลาผัดบ่หลายคนดำจังได๋ก็ยอง
<laughs> มันยอง
สองสามคนตาเปียก
ว่า 200-300 ว่า
สองคนตาเปียก ผู้หนึ่งผัดเบิ่งคนตาบอด
สามมื้อจักเบิดบ่
นี่บ่อะ เจ้าก็ให้ปุกกี้ให้เบิ่งคนตาบอด
คนตาบอดสิเบิ่งหลาน
อันนั้นยังว่านะ คนตาบอดสิเบิ่งหลานหรือหลานสิเบิ่งคนตาบอด โอ้ยเนาะพี่น้อง จะแม่นสาด ผัดอัน ไอ้เล่ผัดลงไปคาดไปไถแล้วผัดสิแล่นขึ้นมาอยู่นำพ่อ โอ้ย คิดไปนี่ยังยากกว่าแฮงเลย แต่มีแต่อากับย่าและสิดำ หากล้าเจ้าบ่ได้มีหญ้าบ่ กล้าเจ้ามีหญ้าบ่
มีแต่หญ้ากกอันนี้แหละ
เป็นต้นแบบนี้
ต้นนี่นะ
เออ ก็ไคแหละ เมื่อวานก็หลกซ่อยเจ๊ต่วน หลังจากขึ้นแต่ดำนาพี่น้อง ได้กล้าดอนบักใหญ่ เฮาหลกผู้เดียวพี่น้อง แล้วก็หลกอันกับอันผัวเพิ่นหลกซ่อยก็บ่หลาย ประมาณ 40-50 มัดนี่แหละ แจนั่นหลกกองไว้กองไว้ เฮาบ่ได้เตะ แต่ว่าของเพิ่นน่ะสิโปดแล้วก็สิหยาบ ถ้ามาหลกของตัวเองมัน มื้อนี้ผัดได้เตะนะพี่น้อง สงสัยเตะแล้วมันเจ็บ กล้าเขาน้ำตาลกม่วนเอ้ย แนมไปนะ อดโอ้อยู่กล้า 2 เดือน
ดำมันมีเปื่อย กล้าเฮาดำซะมันงาม ของป้าน่ะยังเหลืองอยู่
งามพี่น้องเอ้ย แตกกกแตกกอแล้วบ่ได้กว่า
เปื่อยเบิดเลยของป้า
หญ้าก็คือสิบ่ขึ้นดอก หม่องใด
เด้เหลืองๆ เท่านั้นน่ะ
เอ้า กล้ายอดตาย เว้นบ่ให้พ่อน้องดีดไปฉีดให้น่ะ
ตอนนั้นฉีดเด้
ขนาดฉีดมันยังส่ำนั้น แต่กล้าเฮาบ่ได้ฉีดแต่ละปีนะ
กล้า
ตัวเก่า 140 ยังบ่ได้ก็ 200 ยังไคเนาะ เผื่อเมือหนทางก็เปื้อเปื้อน ว่าเด้อไปพาลูกสาวล้มอีก <laughs> บ่ได้นำเมือย่างไปเด้อ <laughs> อันมื้อมาบางหันก็พาลูกสาวล้ม โอ้ย จะแม่นสาด
คนนั้นมามื้อหน้าก็มาทางอัน
มาทางบ่ดี
บ่ดี
อ่ะ
ทางอัน
ทางลัด
ห้วยอิหยัง ลัดห้วยอิหยัง
ห้วยหินแห่
เออ
ตุข่อยบ่ได้เที่ยวแต่เหิง ยังว่ามันบ่ดียังว่า ตุข่อยมีแต่เขาบ้านนามะเกลือ
เขาทางมาบ้านนั้น มาบ้านนาเกลือมื้อเช้านี่
มันก็พอ
ทางมันดีทางนี้นะ
เออ พอไปพอมา
มันฝนตกแฮงมันก็บ่ได้เปื้อนออกมาทางนี้
ทางนั้นน่ะแท้แหละ เจ้าถิ่มแขว
ไปจะบ่ได้อีกนะ
โอ้ย ข้อยบ่ได้เที่ยวหลายเดือนแล้ว บ่ได้บอกซะ
แม่เราจะบอกให้มานะ
เออ ข้อยบ่ได้บอกซะว่ามาทางพี้
สิไปได้บ่ทางเปื้อน เขาทางบ่เอา
ไทยเทิงเลยเด้อ
ກ້າກຳລັງກິນຜຸຍ ດຳໃສ່ງາມແລ້ວເດ້ນີ້. ຄັນຫຼົກໄດ້ຜາເປັນກີບກວກສວກຢູ່ທ່ານຜູ້ຊົມຈ້າ. ງາມ ງາມ. ຈັກໄດ້ກ້າຈັກມັດດອກເຮົາກໍໄດ້. ມື້ເຊົ້ານີ້ເດ້ ຈຸ່ມແຖວນີ້ແຫຼະນີ້. ນີ້ໆໆ ຕົວນັ້ນຂອງອາຫຼົກມື້ເຊົ້ານີ້ຈຸ່ມນະ. ຫັ້ນເດ້ ຕົກແລ້ວ ແລ້ວກໍຮ້ອນນີ້ນະ ຊິວ່າໄດ້ຊະ. ຫຼົກກະວ່າມັນນັ້ນນະ ຂຶ້ນໄປຫາສັບເອົາຍອດຂ່າເດີອາເດີ. ນີ້ບໍ່? ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປສັບໃຫ້ໃດ ຫາສັບເອົາໂລດ. ເມືອໜຶ້ງກິນ ຜູ້ກິນກໍໄດ້. ອາວ່າເຮີ້ຍ ປຸກກີ້ກໍກິນວ່າຊັ້ນ ຄວາມແຊບ ໜຶ້ງຍອດຂ່ານະ. ເຈົ້າຊິກິນຢູ່ບໍ່ເຮີ້ຍ? ຮະ?
ເປື່ອຍ ກັດລວຍໆ ໂລດ. ນ້ຳມັນຫຼາຍ ມັນຍາກ.
ເອີ້ນນາ ກໍຄືບໍ່ເປັ່ງຊະເຮີ້ຍ.
ເປັ່ງມັນບໍ່ນັ້ນເດ້.
ຄືວ່າແຫຼະ ເພື່ອມື້ອື່ນ. ຕວນມັນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານນັ້ນໃດ ຈຸກໆ 2 ບາດມັນຈັບມັດແລ້ວໃດ. <laughs> ດຳມັດກ້າມັນຫ້ອຍ ຕ້ອງໄດ້ຜີ່ປືດຫາ. ໂທ້ ທົ່ງນານ້ອງເຕີນນະ. ຂຶ້ນກ່ອນ ຊອງຂະໜົມເພິ່ນລົກຈັກໜ້ອຍກໍເຈົ້າກໍຢ່າດອກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າໄດ້ 140 ແຫຼະ ອີກ 60 ມັດກະໄດ້ 200. ລົກເມືອຫຼາຍພັດຢ້ານຫຍອງ ເພາະວ່າດຳບໍ່ທັນ ຈັ່ງໃດດຳເບິດກໍລົງມາລາວເອົາ. ໄກບໍ່ຈາກບ້ານເຮົາມາຫາບ້ານແມ່ຍ່າ ປະມານ 10 <coughs> ກວ່າໂລ 10 ກວ່າກິໂລເນາະ ຫຼື 10 ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງຈ້າ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ວ່າທາງມັນຊິບໍ່ດີປານໃດ ຍາມຝົນເນາະ ຍາມບໍ່ຝົນຈັ່ງໄຄແດ່. ເກັບພາບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີຈ້າ.
บ่ได้ลงไปส่องเจ๊ดำเลย จะเป็นจั่งใด ลงไป ไปเห็นไผอยากซอยพี่น้องเอ้ย ซอยแต่ตัวเองมาก็สิตาย ซอยเอื้อน้องมา ตัวเองมาแล้วก็ตัวเองก็เป็นแล้วบัดนี้เจ็บปวด เฮ้ย ไม่ไหวนะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อ ทุกคำติชม สบายดี